น้องณัชชา
ดื่มนมกันไหมคะ
มาแข่งดื่มนมกับพี่วู้ดดี้หน่อยแล้วน้องณัชชา
มีกินด้วยวันเนี้ย
อ๋อดูดนมกันไหมคะ
นี่เพิ่งดูซูมมาเลยกล้อง5เพิ่งดูเมื่อเช้านี้นะฮะในหน้าหนึ่งตามหนังสือพิมพ์ต่างๆเนี่ยเมื่อวานนี้น้องณัชชาลูกพี่บ๊อบเนาะมีการประลองดื่มนมกับท่านนาย
ค่ะ
อือหือน่ารักเชียว
กนะฮะ ปรากฏว่าคุณผู้ชมรู้ไหมว่าใครชนะ
ใครคะ
ถ้าคุณติดตามข่าวตั้งแต่เมื่อเช้านี้คุณก็น่าจะรู้แล้วล่ะ นายก
อื
ท่านนายกชนะ
ม
ท่านนายกน่าจะผ่อนให้น้องณัชชานิดนึงนะถ้าเป็นเราอ่ะ
เนาะแกล้งแพ้ไปหน่อย
มันแกล้งดูแต่นายกเราจริงจังไง
โอ้
ผ่อนไม่ได้ผ่อนไม่ได้ถึงแม้จะเป็นเด็กก็ต้องจริงจัง ชนะ
ท่านนายกนี่สมัยเรียนน่าจะอยู่วงโยธวาทิต
เพราะ
ทำไม
เพราะนี่ไงดูดเขาเรียกเป่าไม่ได้ดูดเป่า ปอดดีไง ปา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 
ไอ้ดูด
เดี๋ยวก่อนนะวงโยธวาทิตมีอะไรให้ดูดบ้าง
ปาปาปา ใช่ไหม มีเป่าออกเหรอ
เป่า จะเป่าออก
ปอดแข็งแรงอ่ะ
ผมรู้แล้วคุณผู้ชมบ้านโอนศรีพันธ์เนี่ย
ทำไมสิ
เป่าอย่างเดียวไม่ดูดครับ
เป่าออก
ออก
ผ่าผ่า
แล้วประโยคที่คนแซวใน
ผ่าผ่า
Facebook อ่านป่ะ
แล้วอะไรอ่ะ
ว่า
คือมันตลกอะอันนี้ขอพูดนอกรอบนิดหนึ่งมันไม่ได้อยู่ในข่าวคือว่าน้องณัชชากับท่านนายกเนี่ยก็มีการแข่งกันดูดนมใช่ไหมฮะพอแข่งกันดูดนมเสร็จปุ๊บคนก็เข้าไปคอมเมนต์ใน Facebook เข้าไปคอมเมนต์ใน Facebook เป็นข้อความอ่ะถ้าจะอ้นก็อ่านไม่ใช่เหรอ
ขำ
อ่าน
เขาเขียนว่าอะไรนะข้อความล่ะ
จำข้อความไม่ได้ละ
อ๋อน้องณัชชาพูดว่า
เขาบอกว่า พูดว่าท่านนายกคะเมื่อไหร่เศรษฐกิจจะดีขึ้นคะ
อือหื อ
และคนก็เขียนแทนนายกบอกว่า
ท่านนายกว่า อืม
น้องณัชชา
นี่นายกปีไหนเนี่ย <laughs> ทำไมหน้ายึดเงี้ย
ล่าสุดนี่แหละ นายกไม่ใช่ตู่นายกตู น้องณัชชา เมื่อไหร่จะไปทำมาหา
ก็ไปทำหากินก่อนสิจ๊ะอะไรประมาณนี้
กิน ก่อนสิจ๊ะ
ใน Facebook
อุ้ยมีคลิปแล้ว
จริงๆมันไม่ใช่ทำมาหากินนะมันไปทำมาหาแต่ว่าเป็นตัวดอนเด็กแต่เราพูดไม่ได้นะฮะ
มีคลิปด้วย
ก็น่ารักดีน่ารักดี
มันตลกดีตลกดีขำๆนะฮะ
ขำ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 
น้องณัชชา พ่อบ๊อบอ่ะนั่นน่ะ นั่นพ่อบ๊อบอ่ะพี่บ๊อบใช่ไหม
ใช่ไหมอ่ะ
ใช่ใช่ใช่
พ่อบ๊อบพ่อบ๊อบพ่อบ๊อบ
พาลูกไป
เออ
ขอดูภาพเต็มนิดหนึ่งได้ไหมฮะอยากจะดูตอนที่เขาแข่งนะ
ไง ท่านก็ไม่ผ่อนให้ <laughs> ท่านก็เต็มที่อ่ะ
ทำไม่ผ่อนทำไม่ผ่อน เตรียมตัว เอาดูสิดูชักภาพอยู่ พร้อมพร้อม พร้อมไหมฮะท่านนายก พร้อมไหมเอาเลยดีกว่า อ่ะเร็ว
เอาแล้วเร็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 วใครหมดก่อน ใครหมดก่อน
ท่านนายกดูน่าจริงจังมาก
โอ้ใช่ใช่
ดูจริงจังมาก
ลุงดูดไม่หายใจเลย ลุง ใจเลย
ตาย
โอ้หมดแล้ว
เด็กยังงงอยู่เลย
ก็อยากจะฝากบอกท่านนายกนิดนึงนะฮะว่าถึงแม้ว่าท่านจะดูดเร็วมากเนี่ยแต่เราไม่รู้ว่าตอนนี้เด็กคนนี้เนี่ยอาจจะกลับบ้านไปแล้วก็เครียด
เก่งมาก ทำไมอ่ะ
ผู้ใหญ่ชนะ
แพ้
โถ
โตขึ้นมาอาจจะกลายเป็นผู้หญิงที่เศร้าใจมากว่าแพ้นายกรัฐมนตรี
ไม่เป็นไรหรอกแพ้ชนะไม่สำคัญก็เราได้ไปอยู่ข้างๆท่านนายกก็ปลื้มใจแล้ว
นะ ก็ถือเป็นภาพน่ารักน่ารักเอามาฝากกันเนาะ
อันนี้เป็นภาพที่น่ารักจริงๆนะแล้วคนไปเม้นต่อใน
ค่ะ
Facebook กันเยอะมากจนเราเลยต้องมาแชร์กันต่อ โอกาสมาแล้วครับสำหรับทุกคนที่สนใจจะลงโฆษณากับสื่อของ Woody World ทุกสื่อครับไม่ว่าจะเป็นรายการตื่นมาคุยเกิดมาคุยรวมไปถึงสื่อออนไลน์ด้วยติดต่อได้ที่หมายเลขเดียวหมายเลขนี้ครับ
อาจจะยังมีข่าวอีกมากมายที่เป็นข่าวใหม่ที่คุณยังไม่รู้
เราพร้อมอัปเดตทุกเรื่องราวทุกเนื้อหานะครับเพียงแค่คุณติดตามตรงนี้เลยครับ
กด subscribe ตรงนี้ค่ะคือ
ตรงท้องกิฟต์นะครับ
กดเลยสิครับรอ
ไม่ใช่ค่ะ
ตรงลูกอะฮะตรงลูกอะฮะ
อะไรครับกดเลยครับกด
เข่า
กดตรง
เลยครับ
ก็พอ
ลูกอะฮะ
กดเลยครับ
ค่ะเดี๋ยวลูกตกใจ
กดเลย
กดลูกกดตรงลูกอะฮะ subscribe นะครับก
โอ๊ยงงไปหมดกด subscribe ค่ะคุณเห็นคำว่า subscribe ก็กดแค่นั้นละค่ะย่าตรงไหน
กดเลย
ดสิครับ